รอบ premiere รอบ
ครับ
premiere วันนี้พีพี short
Short film สั้นๆของเราในวันนี้หน่อยครับ
film
เปิดตัวอย่างเป็นทางการและ
ครับผมก็เป็น short film นะครับเส้นเรื่องเดิมนะครับผมก็ที่จริงจะปล่อยไปแล้วล่ะ ตอนนี้ก็คือปล่อยแล้วหนึ่งทุ่มนะครับผมดูได้ที่ YouTube Channel พี พี KRIT Entertainment นะครับแล้วก็เป็น short film ครั้งแรกด้วยที่ พี พี KRIT Entertainment ได้ทำครับ
อืมทำไมคิดว่าจะมีอ่ะซิงเกิลที่จะทำ short film มาให้ได้
ครับคือจริงๆแล้วพอพอเราจะทำเพลงที่สามนะครับชื่อเพลงว่าเส้นเรื่องเดิมใช่ไหมครับผมเป็นซิงเกิลที่สามของพี่เนี่ยพี่รู้สึกว่าพอมันเป็นเพลงช้าแล้วก็เป็นเพลงที่เกี่ยวกับอารมณ์ด้วยอะไรอย่างเงี้ยพี่เลยรู้สึกว่าเราเราทำ short film ตัวนี้ดีกว่าเพื่อมาขยายอารมณ์แล้วก็ความรู้สึกของเพลงนี้ด้วย
อ่า
ครับ
ปกติเขาจะปล่อยเพลงก่อนแล้วค่อยตามด้วย เอ็ม วี หรือตามด้วย short film แต่ของพีของพียังไม่มีใครได้ฟังเพลงเลย
ครับ
short film มาก่อนเลยแต่ทำไมเราเลือกเป็นแบบนี้
ใช่ครับ คือจริงๆตั้งใจให้คนเข้าใจความรู้สึกของตัวเพลงก่อนอยากให้เข้าใจว่าจริงๆแล้ว message ข้างในตัวเพลงเนี้ยมันจะเป็น mood and tone ประมาณไหนในความเข้าใจของพีแล้วก็ผู้กำกับด้วยครับผมแล้วก็แต่ว่าจริงๆแล้วอ่ะคือเพลงเนี้ยพี่ว่ามันแล้วแต่คนตีตีความนะครับจริงๆแล้วคนเรามันมันมันมีหลายเรื่องราวเป็นเรื่องราวส่วนตัวนู่นนี่นั่นด้วยอะไรอย่างเงี้ยจริงๆก็ก็ก็อยากให้ทุกคนลองไปฟังกันดู
อืม
ที่มีส่วนช่วยในการดีไซน์เรื่องราว
ก็ที่จริงก็มีนะครับจริงๆจริงๆหลักๆก็เป็นพี work กับทางผู้กำกับอะไรอย่างเงี้ยครับผมมากกว่าว่าจริงๆเราอยากให้เรื่องราวของของหนังสั้นเรื่องเนี้ยมันเป็นไปทางไหนอะไรอย่างงี้ครับผมก็ตัดสินใจกันหลายๆรอบมากๆครับจนมาได้มาเป็นเวอร์ชันนี้ครับผมแล้วก็เป็นการจบที่จบประมาณนี้
พูดถึงเวอร์ชันนี้หน่อยเนื้อหามันเกี่ยวข้องอะไรยังไงบ้างครับ
แต่เส้นเรื่องของ
คือเนื้อหาข้างใน short film ทุกคนก็จะเห็นว่าเป็นเป็นตัวละครสองตัวนะครับชื่อคิดกับโชว์อย่างเงี้ยครับผมก็เป็นเพื่อนกันมาก่อนแล้วก็พอพอรู้จักกันเยอะๆได้ได้มีโอกาสได้อยู่ด้วยกันเยอะๆอะไรอย่างเงี้ยมันก็ถูกพัฒนาความสัมพันธ์ให้มันกลายไปเป็นอ่า เป็นแฟนกันอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วก็พอผ่านเวลาไปอะไรอย่างเงี้ยทุกคนก็จะเห็นว่าจริงๆแล้วแบบเหมือนพอคนเรามันมันมันไม่ได้แบบมีอะไรเหมือนกันเลยอะไรอย่างเงี้ยแต่จริงๆแบบ
ครับ
มันก็เลยทำให้เกิดปัญหาอะไรต่างๆ มากมายอะไรเงี้ยความฝันมันก็มองกันคนละแบบนู่นนี่นั่นมุมมองของเราต่างๆอะไรเงี้ยแต่สุดท้ายพอเราได้กลับมาเจอกันในในเวลาที่มันอาจจะเป็นเวลาที่มันผ่านไปแล้วเวลาที่มันเหมาะสมอะไรเงี้ยครับความสัมพันธ์ตรงนี้ก็ก็ได้กลายมาเป็นแบบความรู้สึกที่ดีต่อกันเป็นความผูกพันที่มีให้กัน
ภาพในหัวคิดไหมคะว่าคนที่จะมาเล่นร่วมกับเราด้วยต้องเป็นแบบ
เป็นใคร
ก็ก็ก็มีมีคิดไปหลายๆแบบหลายๆคนครับผมแต่ว่าสุดท้ายก็ได้คุยกับทางพี่เบลด้วยแล้วก็ทางพี่ผู้กำกับด้วยครับผมก็เลยคิดว่าเป็นพี่นายดีกว่า
request เองปะครับ
อะไรนะครับ
request เองปะ
ไม่ได้ request นะ
เออก็เป็นยังไงจะเป็นยังไงได้ร่วมงานกับพี่นายเป็นไงบ้าง
ได้ดีใจครับดีใจก็ได้มีโอกาสติดตามผลงานพี่งานแบบพี่นายหลายๆงานครับผมแล้วก็วันนี้ได้มีโอกาสได้มาร่วมงานกับพี่นายก็ดีใจมากๆครับแล้วก็เป็นถือว่าเป็นอีกหนึ่งประสบการณ์ที่พี่รู้สึกว่าเออมัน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 ทำให้พี่ได้ได้ประสบการณ์อีกรูปแบบหนึ่งเลยแล้วก็ได้เรียนรู้วิธีการทำงานกับคนหลายๆคนด้วย
เขาถ่ายทอดความรู้สึกโดนใจเราไหมครับ
ซีน
พี่นายเขาทำอะไรเขาขยับมือเขาโดนใจไปแล้วค่ะ
อ่า
ซีนพีพีซีนดราม่าค่อนข้างเยอะเราสื่อสารกันยังไงกับนาย
ก็ที่จริงมีการเวิร์กช็อปกันก่อนหน้าครับผมมีการทำการบ้านกับบทกันมาแล้วก็พยายามจะจูนหากันเพราะว่าจริงๆเวลาพีกับพี่นายเนี่ยค่อนข้างจะ matching กันยากมากๆพี่นายเขาค่อนข้างยุ่งด้วยอะไรอย่างเงี้ยครับผมก็พยายามจะทำสิ่งนี้ให้มันดีที่สุดครับก็อยู่ใน
อ่า
อยู่ในจะเป็น
Short film เส้นเรื่องเดิม
พูดถึงซีนอารมณ์หน่อยครับเป็นยังไงบ้าง
อารมณ์ก็จะมีแบบความรัก
เอ
เออ
ก็จะมีแบบดราม่าอะไรเงี้ย
อมาน้ำตา
เออ
ก็ก็มันก็มีหลาย
ก็มา
ๆ อารมณ์นี่แหละครับพยายามจะทำให้มันครบๆทุกอารมณ์
อ่า อืม
ที่อยู่ในหนังสั้นเรื่องนี้ครับผมซีนอารมณ์ก็พี่นายเขาเก่งมาก ๆ ครับ อย่างอย่างวันที่ไปอะไรเงี้ย take สอง take เองพี่นายก็ได้แล้ว
เออแล้วซีนซีนความรักล่ะ
กิ๊ก
มันมัน
อะไรนะฮะ
อะไรอย่างเงี้ย
มันเขินไหม
ไม่เห็นจะมีกุ๊กกิ๊กอะไรเลย
อ่า
มันก็แบบธรรมดาธรรมดา
นิดๆหน่อย
มันมีแบบแบบมีแบบอารมณ์แบบบอกลงบอกรักอะไรอย่างนี้ด้วยสื่ออะไรอย่างเงี้ย
ๆอืม
ครับก็ก็ก็เขินบ้างนิดหน่อยครับผมตอนเล่นอะไรอย่างเงี้ยก็รู้สึกว่าแต่มันก็เป็นบทบาทอะไรอย่างเงี้ยที่ที่พี่นายกับพีก็ทำมาเป็นตัวละครเนี้ยแหละครับ
เอาเลย
อะไรนะครับผมมาเวิร์กช็อปครับมีเวิร์กช็อปหลายๆซีนที่อยู่ในนี้ด้วย
มุกชอบไปแล้วยังไม่เขินอีกเหรอยังไม่หยุดหายเขินอีกเหรอ
อะไรนะ ก็พี่นายเขาแบบน่ารักไง
อ่า
โปรเจกต์นี้ทำนานไหมคะ
คิดนานครับผมจริง ๆ ตัวเพลงนี้แล้วก็โปรเจกต์นี้เราคิดกันมานานมากๆครับ แล้วก็พยายามจะทำทำโปรเจกต์นี้ให้มันดีที่สุดครับผมเพราะว่า คือตอนแรกอ่ะเราเราแบบเราคิดเว่นไปเยอะมากอะไรเงี้ยจะเป็นแบบหนังสั้นแบบกี่นาทีจะเป็นใครจะทำกี่เวอร์ชันนู่นนี่
อ่า
ครับ
นั่นอะไรเงี้ยจนสุดท้ายก็ได้มาเป็นตัวนี้ครับ
เราแพ้ความหล่อเขาไหมคะแบบโอ้โหดูในหนังสั้นหล่อมาก
แพ้ใครไม่แพ้แบบแพ้พี่ใบเฟิร์นแหละ
แต่พี่แม่ เออ
อ่า
ให้คนเดียวเนาะให้คนเดียว
เรา
ให้คนเดียวละ
เนาะ
เออ
กัน
เออ
เราคุยกันไหมกับใบเฟิร์นเรื่องนี้
อะไร
ชวนชวนพี่นายมาเล่น
ก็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 ได้คุยครับ วันที่ถ่ายอะไรเงี้ยก็มีแบบว่าพี่นายเขาก็คุยกับพี่ใบเฟิร์นอะไรเงี้ยเราก็บอกขอคุยด้วยได้ไหมอะไรเงี้ย
เฟิร์นอะไรอ่ะ อ่า
แล้วคุยว่าไงบ้างคะ
ก็บอกว่าวันนี้ถ่ายงานกับพี่นายสนุกจังเลย
อันนี้เป็นการเป็นการข่มหรือเปล่า
บอกเป็นการบอกเขาเฉยๆ
เล่าให้ฟังเล่าให้
อ๋อเป็นการ
ว่าแบบ
ฟัง
อวด
พี่นายน่ารักมากทำงานแล้วสนุกด้วย
เออ อ่า
เอออย่างเงี้ยครับผม
เห็น
ถ่ายถ่ายกันจริงๆสองวันครับผม
เห็นใน production อย่างว่าพี่มามาช่วยด้วยใช่ไหมครับ
ได้นะ
แบบว่าพี่ได้มาช่วยด้วยพี่เบน
ใช่ครับผมก็จะมีพี่สองเป็นผู้กำกับได้มาทำงานด้วยครับ จริง ๆ ตัวพี่เองกับพี่สองได้มีโอกาสทำงานกันหลายๆงานแล้วแต่ว่าอาจจะเป็นงานโฆษณาบ้าง งานอย่างเอ่อมิวสิกวิดีโอมันดีเลยอย่างเงี้ยครับก็ได้พี่สองมากำกับด้วยอะไรเงี้ยอาจจะเป็นแบบคนละ
อืม
mood and tone กับสิ่งนี้เลย
อืมอืมอืม
แล้วพอเรารู้ว่าจริงๆแล้วพี่สองเองเนี่ยเขาก็จบฟิล์มมาด้วยเรารู้สึกว่า เอ้ยเขาก็ยังไม่เคยทำเราเราก็รู้สึกว่าเราอยากได้ความใหม่ตรงนั้นด้วยมากกว่าอะไรเงี้ยครับผมก็เลยได้ชวนพี่สองมาทำงานตรงนี้ครับ
จริงๆ short film เรื่องนี้เส้นเรื่องมันมาจากเพลงของเราเนอะ
ใช่ครับ
แสดงว่าเพลงของเราซิงเกิลนี้เนื้อหาก็จะเป็นแนวนี้เลย
ใช่ครับผมก็จริง ๆ เพลงก็จะเล่าถึงเนี้ยแหละครับว่า จริง ๆ เหมือนเหมือนคนเราแบบผ่านความสัมพันธ์ที่ ที่มันอาจจะล้มเหลวมาอาจจะแบบว่าล้มเหลวในความสัมพันธ์มาอะไรอย่างเงี้ยเราก็รู้สึกว่าณตอนเนี้ยที่เรากำลังมีความรักที่ดีอยู่ เราก็อยากจะ ให้มันดีไม่เหมือนเส้นเรื่องเดิม
อ่า
มีชีวิตเราใส่ไปไหม
อะไรนะ
อ่ามีชีวิตเราใส่ไปในนั้นปะ
พี่โสดอะเซ
อ่า
อ่า อ่าจริงๆเพลงนี้เจ๊เป็นคนแต่งใช่ไหมพี่เจ๊เป็นคนแต่งการทำงาน
อันนี้เขินนะเนี่ย
สาระไม่ได้
เจ๊เป็น
อันนี้เขิน
เลย
ไงบ้าง
นะเนี่ยจับไป
เจฟครับ
การทำงานเจ๊เป็นไงบ้าง
เออ
ได้ทำงานกับพี่เจฟครับผมแล้วก็เอ่อเคยทำงานกับพี่เจฟแล้วเป็นที่เป็น mentor ด้วยกันที่ที่ใน
อืม
อืมชี้ของ
เจ็ดแปดเก้าใช่ครับผม
อ่าใช่ใช่
แล้วก็ได้มีโอกาสกลับมาทำงานด้วยกันก็รู้สึกดีใจมากๆครับแล้วก็พี่เจฟเขาก็เป็นคนเขาเป็นคนเก่งอยู่แล้วจริงๆแบบเราบีฟกับเขารอบสองรอบอย่างที่ที่พี่เจฟให้สัมภาษณ์ไปอย่างเงี้ย
อืม อ่า
แป๊บเดียวเขาก็ได้คอนเซปต์นี้กลับมาเลย แล้วก็เป็นคำที่พี่รู้สึกว่าเออมันตรงกับเรื่องราวที่เราต้องการอยากจะเล่าด้วย
เราเล่าเรื่องอะไรในชีวิตของเขาของเราให้เขาฟังบีบอะไรให้เขาฟังเขาถึงแบบว่าเอ้ยออกมาเป็น
บอกว่าโสดทำไง
คำนี้ อ๋อ
<laughs> อันนี้เกี่ยวกับงานใช่ไหม
อ๋อ
อันนี้เกี่ยวกับการ
พี่ อันนี้ไม่เกี่ยวกับงานนะ
ก็ก็ก็บีฟกับเขาแหละครับว่าจริง ๆแล้วแบบเหมือนตัวพี่เองพี่ก็อยากจะ
อ๋อ
เล่า part หนึ่งของชีวิตพีที่ก็มันก็เป็น
อืม
part หนึ่งที่แบบคนเราไม่ใช่ความสุขความเศร้าอะไรอย่างเงี้ยปนๆกันไปอะไรเงี้ย part หนึ่งของพีพี่รู้สึกว่าไม่อยากให้ความสัมพันธ์ที่ที่เรามีอยู่ตอนเนี้ยอยากให้มันไม่กลับไปเป็นเหมือนเดิม ไม่กลับมาเป็นแบบเสียใจเหมือนเดิมอะไรอย่างเงี้ยครับผมจนจนพี่เจเขาก็ได้คำนี้ออกมา
อ่า แต่เพลงของเจฟส่วนใหญ่จะต้องตีความหลายชั้นหน่อยนะกว่าจะเข้าใจเพราะเขาค่อนข้างจะลึกอะไรอย่างเงี้ยเออสำหรับแปลว่าเพลงของพี่เป็นยังไง
ครับ ครับ เราเราก็เลยทำหนังสั้นเข้ามาก่อน
เออนี่
อ่า
แล้วแล้วเพื่อเพื่อให้แบบทุกคนอาจจะเข้าใจความหมาย
เข้าใจไง
message ที่เราต้องการจะสื่อสารมากขึ้น
เห็นหนังสั้นไปแล้วแล้วเพลงล่ะครับจะตามมาเลยไหมครับสำหรับ
เออ
ครับ เพลงที่จริงปล่อยไปแล้วตอนนี้เลย
พีแพรหรือยัง
ปล่อย
ในในสตรีมมิ่งครับสามารถฟังได้เลย
อ๋อ
แล้วก็ เอ็ม วี เนี่ยแหละครับ ที่จะปล่อยวันที่ สิบเก้า ครับ
ย้อนกลับไปที่เรื่องแสดง
เอ็ม วี นี่มันเหมือนกับ
ก็จะมีซีนเพิ่มเข้ามาด้วย
กลับไปนักแสดงนิดนึงการเลือกเพราะว่าพีเองก็มีแฟนแบบนอกจากไทยเองต่างประเทศก็มี
ครับ
การเลือกนักแสดงจะมาร่วมในในผลงานแต่ละอย่างมันต้องคำนึงถึงอะไรบ้าง
คือก็ก็หลาย ๆ อย่างมาก ๆ เลยนะครับผมจริง ๆ แบบพยายามเลือกให้มันตรงคอนเซปต์เพลงมากกว่าครับคือเรามองคอนเซปต์เพลงเป็นหลักเรามองเนื้อหาที่เราต้องการสื่อสารอะไรเงี้ยเป็นหลัก แล้วก็เราคิดว่าจริง ๆ แล้วสิ่งเนี้ยเราเราอยากจะได้เคมีใหม่ ๆ ด้วยเพราะเรารู้สึกว่าเวลาเราทำงานใหม่ ๆ เราอยากจะให้มันความรู้สึกใหม่ตลอดเวลาให้มีความรู้สึก fresh กับงานของเราตลอดเวลาเราก็เลยพยายามเลือกคนใหม่ ๆ มาเล่นด้วยตลอด
ผลงานอยากให้ worldwide เลยไหมคะอยากจะให้เป็นเป็นกลุ่มจีนหรือว่าจะเป็นยังไงบ้างคะ
มันวายอยู่แล้ว
ก็ก็อยากอยากให้ถูกใจแฟนๆทุกคนมากกว่าครับผมไม่ไม่ได้แบบอาจจะไม่ได้คาดหวังว่าเฮ้ยหนังสั้นเรื่องนี้จะไปถึงแบบระดับนู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยแค่เรารู้สึกว่าเราเออเราตั้งใจทำงานตรงนี้ให้มันดีที่สุด
อะไรนะ
แล้วก็หวังว่าแฟนๆทุกคนที่ได้รับดูครับได้รับชมก็หวังว่าจะชอบครับ
ไม่มีแล้วถ้าจะมีก็เรื่องแฟนมีตที่ไปที่ ที่ที่แต่
ตอนนี้ก็ละปั่นเริ่มปั่นวิวได้แล้วเนาะ
ก็เริ่มปั่นวิวได้แล้วครับ ก็สามารถไปปั่นวิวหนังสั้นกันได้แล้ว แล้วก็รอ เอ็ม วี ออกวันที่ สิบเก้าครับผมแล้วก็อย่างที่มีประกาศไปว่าจะมี
เอาเหอะเอาเรื่อง เรื่องแฟนมีตก็
Exhibition ด้วย
ก็ฝากไว้เลยเนาะ
อ่าค่ะ
ได้ครับ ยังไงก็ฝากนะครับ เป็น short film นะครับ เส้นเรื่องเดิมนะครับผมปล่อยไปแล้วที่ YouTube Channel พี พี KRIT Entertainment นะครับ ก็ไปดูกันได้นะครับผม แล้วก็ เอ็ม วี นะครับ จะปล่อยมาวันที่ สิบเก้า นะครับ สตรีมมิ่งก็
วันเสาร์นี้ก็
เพลงนี้นะครับ เส้นเรื่องเดิมก็สามารถรับชมรับฟังได้ทุกช่องทางครับ
สัมภาษณ์คู่บิวกิ้นไปเลยจบจบ
อ่ะพี่พี่จ๋าก็คือแต่ละงานของพระเอกทุก เอ็ม วี ก็คือหล่อหมดเลยใช่ไหม
ขั้นเทพ
ออนไปไหนไม่จบ
เราเราก็ตั้งใจเลือกไงเราเราก็รู้สึกว่า
เอออันนี้ไม่มีมันมีความชอบใส่ไปนิดๆไหมในการนำเสนอ
ไม่มีเรื่องส่วนตัวอะไรเลย
เออ
ทุกอย่างเป็นแบบงานล้วนๆ
ตอนที่คุยอะไรเงี้ยเรามีนำเสนอเขาไหมแบบว่าเราอยากได้คนนี้อยากร่วมงานกับคนนี้จังเลยอะไรเงี้ย
ก็มีครับมีคุยกับทีมหลาย ๆ คนอะไรอย่างเงี้ยครับผมจริง ๆ แบบเราเราก็คุยกันเยอะมากๆเรื่องเรื่องจะเลือกคนมาแบบเล่นด้วยอะไรอย่างเงี้ยเพราะเราต้องดูด้วยว่าจริง ๆ แล้วแบบเหมือนเคมีเรากับเขาเราสามารถไปด้วยกันได้ไหมด้วยอะไรอย่างเงี้ยครับ
เรียกว่างานต่อไปคือว่าคาดหวังแล้วนะว่าหนุ่มหล่อคนไหนจะมาเป็นพระเอก
พี่ณเดชน์อะเหรอ
เออ
เอาอีกแล้ว
อันนี้หลุดเหรอ
เอาแล้วเดี๋ยวแล้ว
ไม่ได้อะไรนะ
หวังไว้
อันนี้คือขอเขาผ่านสื่อ
อ่า
อ๋อ
ถ้าพี่ณเดชน์คิวว่างก็มาเล่นให้ด้วยนะ
อ่า
เออแต่พี่ขอทีไรก็ได้ทุกอย่างเลยนะ
นั่นน่ะสิพี่ณเดชน์
เออ
รอลุ้นเลยได้ไหมคะ
อะไรนะก็ ในอนาคตละกันครับผมยังไม่รู้เหมือนกัน
อันนี้อันนี้ อันนี้
ซิงซิงเกิลที่สี่จะต้องตามมาแล้วไงถ้าอย่างนั้นอ่ะ
มี
แล้วก็เดี๋ยวเดี๋ยวก็จะมีซิงเกิลที่ถัดถัดปล่อยปล่อยถัดมาครับผมเพราะว่า
อ่า
มีวางไว้ไหม
อันนี้วางไว้เป็น อี พี เหมือนของบิวกิ้นครับอันนี้ก็จะเป็นห้าเพลงเหมือนกันนี่เพลงที่สาม
แล้วมีวางให้พี่ณเดชน์ไว้อย่างว่าอยากจะเป็นยังไงดีไซน์เป็นยังไง
อะไรนะครับ พี่ณเดชน์พี่วางให้ทุกวันนะ
อ่า
พี่เคลียร์เคลียร์
เจ็ดคิว
แค่
มาพี่
รอ
พี่แค่พี่ณเดชน์พร้อม
ก็มี
เอา
ก็คือเล่น
แล้วล่ะ
เอาคิวงานทั้งหมดออก
ได้เลย
อ่า
อ่า
ได้เลยให้พี่กินทำแทน
เฮ้ยแล้วแล้วพระเอกคนอื่นจะไม่น้อยใจหรอ
อ่าอ่า
อะไรนะคะ
พระเอกคนอื่นจะไม่น้อยใจหรอ
ทุกคนเอ่อคนอื่น
คิวถัดคิวถัดไปเนาะ
พี่อเล็กพี่ก็มีให้ทุกวัน
อ่
อ่า
พี่ไมค์พี่มีให้ทุกวัน
า
อ่า
อ่า
เออ
พี่นายพี่ก็มีให้ทุกวัน
แบ่งเวลาได้ใช่ไหมคะแบ่งเวลาได้ใช่ไหม
อ่า
พี่รักทุกคนค่ะ
เออ
บิวกินว่าไงบ้างบิวกินว่าเพลงนี้บิวกินว่าไงบ้าง
บิวกิ้นเหรอครับก็ก็จริงๆตอนที่ไป fan meeting ด้วยกันอย่างเงี้ยครับก็ได้มีโอกาสดู draft ด้วยกันอะไรอย่างเงี้ยบิวกิ้นเขาก็บอกว่าเออก็ดีนะเขาชอบแล้วก็รู้สึกว่าเพลงเนี้ยมันก็ใหม่มากเพราะว่าตัวพีเองพีปกติเราเราทำเพลง medium ตลอดอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็เป็นวิธีการร้องอีกแบบหนึ่งอะไรเงี้ยก็ครั้งนี้เป็นครั้งแรกด้วยที่แบบทำเพลงช้าแล้วก็ เออเป็นเพลงที่แบบสื่ออารมณ์เยอะๆอะไรเงี้ยบิวกิ้นก็บอกว่าเออเขาก็ชมเราแบบทำได้ดี
เขามีให้คำปรึกษาหรือให้คำแนะนำเพิ่มเติมอะไรไหมครับ
ช็อต
ก็ก็มีนะครับเขาก็แบบเอ้ยลองแบบนี้ไหมตอนตอนเปิดเพลงให้ฟังแรกๆอะไรเงี้ย
อืม
อ่า
draft แรกๆก็บอกว่าเออเธอลองแบบเปลี่ยนตรงนี้สิเธอลองทำอย่างนี้เพิ่มสีนู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ย
เชื่อฟังเลยปะครับ
อะไรนะคะ
เชื่อฟังเลยปะ
เอาไปนำไปนำไปใช้เลยนะคะ
ฟังบ้างไม่ฟังบ้างเออ
อ่า
ก็มันมันคนละสไตล์คนละแบบอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยเขาก็แนะนำใน
อืม
part ที่เขารู้สึกว่าเออมันมันน่าจะเป็นแบบนี้นู่นนี่นั่นในมุมมองของเขาอะไรเงี้ยมุมมองเราก็จะเป็นอีกแบบหนึ่งอะไรเงี้ยครับผมอะไรที่มันดีก็ก็ก็ปรับแก้ตามที่บอก
short film เขาได้ short film เขาได้ดูยังพี
ได้ดูครับได้ดูแล้วก็จริงๆไปดู
เป็นไงแก
draft พร้อมกันที่ที่ญี่ปุ่น
คิดว่าส่งให้ดูคนแรกเลย
อ่า
อะไรนะ
คิดว่าส่งให้ดู
ดูพร้อมกัน
ไม่ได้
เปิดดูพร้อมกันกับท
กันเลย
อ๋
ีมเพราะว่า
นี่
อ
แบบเหมือน draft ส่งมาเราก็รู้สึกว่าเอ้ยดูพร้อมกันไหม
อ่า
ไหนๆก็แบบเราจะได้มีแบบ feedback ได้เลยอะไรอย่างเงี้ย
เออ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 
โอเคนะโอเคจ้า
ขอบคุณคร
ขอบัคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
บ
เสิร์ตไหนลูก
ไปนะ